ผู้สูงอายุข่าวจริง ล่าสุดวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ผ่าน 4 ข้อนี้ครบ มีคนได้เงิน 900 บาท ดูด่วนคุณได้เงินไหม ในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 ใครที่ผ่าน 4 ข้อนี้ครบ ย้ำว่าครบทั้ง 4 ข้อ มีคนได้เงิน 900 บาทแล้ว ไปดูกันว่าเป็นคุณด้วยไหมที่จะได้เงิน 900 บาทนี้ มาดูกันเลย ซึ่งหากใครดูคลิปนี้นะครับ แล้วมันเลยวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 แล้วไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าคุณสามารถไปเช็คเงินได้ เพราะเงินนี้เนี่ยโอนมาแล้วปุ๊บเนี่ย คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่ามีเงินโอนเข้ามาแล้วนะครับ ก็พอดูคลิปนี้จบแล้วดูว่าแล้วผ่าน 4 ข้อนี้ครบเนี่ย ให้คุณรีบไปเช็คเงินในบัญชีธนาคารได้เลยครับ คุณอาจจะได้เป็นคนที่ได้เงิน 900 บาท เหมือนคนที่ผมกำลังจะบอกในคลิปนี้นะครับ คือคนที่กำลังจะบอกในคลิปนี้เนี่ยคือเขา ผ่าน 4 ข้อนี้ครบทุกข้อ แต่เนี่ยถ้าคุณว่าคุณผ่าน 4 ข้อนี้ครบทุกข้อเหมือนคนนี้ครับ ก็รับไปเลย 900 บาท ซึ่งอันนี้เป็นเงินจริงๆนะครับ เป็นข่าวจริง เป็นเรื่องจริง สำหรับผู้สูงอายุกลุ่มนี้จริงๆ เพราะว่าเป็นเงินที่รัฐบาลได้อนุมัติแล้วนะครับ โอเค มาดูกัน สำหรับเงินตรงนี้เนี่ยก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุสำหรับ2567 ครับ กรมบัญชีกลางเนี่ยจะเป็นการโอนเงินรอบเก็บตก สำหรับในกลุ่มผู้สูงอายุ ที่เป็น กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ต้องเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การโอนเนี่ยทำไมมาถึงต้อง 900 เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการโอนในอัตรา 100 บาท แล้วต่อเดือนเนี่ยเป็นระยะเวลา 9 เดือนครับ รัฐ คือจริงๆรัฐจ่ายเป็น ครั้งละ 3 เดือนนะ ยกตัวอย่างครับ การจ่ายเนี่ยก็คือจ่ายตั้งแต่มกราถึงกันยานะ อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับ มกรากุมภามีนาเนี่ย อันนี้รัฐจ่าย 300 นะครับ เมษาพฤษภามิถุนารัฐจ่าย 300 กรกฎาสิงหากันยา ถ้าคุณติดตามผมมาตลอดเนี่ยคุณจะเห็นโครงการนี้ที่ผมได้เล่าให้ฟัง ก็คือ 300 300 300 หรือ 100 คูณ 9 ก็เท่ากับ 900 แต่การจ่ายจริงๆเนี่ยเขาจะจ่ายเป็น 303 ครั้ง ก็เท่ากับ นำมาซึ่ง 900 เหมือนกัน นะครับ ดังนั้น ก็เงิน 900 ก็มาจากตรงนี้ให้คุณเข้าใจ นี่ที่มาของเงินก่อน พอเงิน 900 ขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้ก็คือต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน 2507 นะครับ นะ ต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2507 หากเกิดหลังนั้นอาจจะได้น้อยกว่า 900 นะ อันนี้คือที่ 900 บอกว่าสูงสุดนะ บางคนอาจจะได้น้อยกว่านี้ อาจจะได้ 100 200 300 400 ขึ้นอยู่กับเดือนเกิด 500 600 700 800 ว่ากันไปนะครับ ซึ่งมีคนที่จะได้เนี่ย ตอนนี้มีจำนวนถึง 2.45 แสนคนนะครับ ก็ 245,000 คนประมาณนั้น นะ โอเค โดยที่ประชุมครับ ก็จะมีการโอนให้ซ้ำอีก 3 ครั้ง ครั้งแรกครับ คือวันที่ 6 พฤศจิกายน 2567 แล้วก็จะมีครั้งต่อไปในวันที่ 6 ธันวาคม 67 ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วยังไม่ได้ แต่คุณอยู่กลุ่มนี้นะ ก็อาจจะได้ในวันที่ 6 ธันวาคม หรืออาจจะ 6 มกราคม 68 นะครับ ซึ่งวันที่ 6 พฤศจิกายนเป็นวันแรกนะครับโดยคนที่ได้เงินคือต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย อันนี้ที่ผมสรุปให้นะครับก็คือ3 พฤศจิกายน 67วันสุดท้าย โอเค อันนี้คือรายละเอียดหน้าตาโครงการคือแบบนี้ครับ โอเค มาดูกันข้อที่ 1 ข้อ1เนี่ยคุณต้องได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ครับโดย คุณได้ลงทะเบียนผ่าน ตรวจสอบบัตรผ่านอุทธรณ์ผลผ่านรุ่นใหม่คือรุ่นที่ใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์ผมบอก มาอย่างตลอดนะครับรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ใช่บัตรสวัสดิการที่ใช้บัตรสวัสดิการแบบใบเดิมนะรุ่นใหม่อันนั้นคือรุ่นเก่าแล้ว อันนั้นเนี่ยที่มันมีเงินค้างในบัตรกันก็คือรุ่นเก่า รุ่นใหม่เนี่ย เป็นระบบใหม่ครับ คือนำเอาเทคโนโลยี ของ ชิปการ์ดนะครับที่อยู่ในบัตรประชาชนเนี่ย ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ย ก็นำเอามา ใส่ข้อมูลบัตรสวัสดิการเข้าไป ว่ามีเงินเท่าไหร่แล้วก็จำกัดเงินนะครับให้มันใช้ได้กับร้านค้าที่สามารถที่จะเข้าร่วมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์เงินต่างๆเงินเกณฑ์รายได้เกณฑ์ เงิน คืออันนี้คือเกณฑ์รายได้เกณฑ์เงินฝากหรือเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ย รัฐเขาดู ว่าคุณผ่านหรือเปล่านะครับคุณสมบัติแต่เงินที่จะได้เนี่ย ทุกท่านที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วก็ทราบกันดีครับว่ามันมีเงินที่300เงินเดินทางเงินก๊าซหุงต้มแบบนี้นะครับนั่นนะครับคือ รุ่นใหม่ในปัจจุบัน ถ้าคุณว่า คุณมีรุ่นใหม่ในปัจจุบันครับแล้ว คุณได้ผ่านการลงทะเบียนมาแล้วนะตรวจสอบผ่านแล้วหรือว่าตรวจสอบไม่ผ่านอุทธรณ์ผลผ่าน ก็ถือว่าคุณได้ผ่านทั้งสิ้น จัดว่าคุณมีข้อที่1ครับ มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ นี่คือข้อที่1ครับ ข้อที่2คุณเนี่ยได้ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับการรับเงิน จะรับเงินผ่านบัญชีที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน13หลักครับ วันสุดท้ายคือวันที่3พฤศจิกายน2567หลายคนบอกเอ้าถ้าบางคนฟังแล้วเลยมาแล้วครับก็ ไม่เป็นไรนะครับหรือบางที คุณอาจจะมองว่ามันเลยแต่ อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คุณมีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเพื่อรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทถ้าเกิดว่าคุณไปเช็ควันนะครับว่าคุณว่าตอนที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยเพื่อรับเงิน 10,000 บาทเนี่ยคุณอยู่ในกลุ่มที่มันรับเงินได้นะครับกลุ่มมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย นะครับ แล้ว คุณเคยผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนแล้วนะครับแล้วมันดันก่อนวันที่3พฤศจิกายน67คุณก็จะได้เงิน900 บาทนะครับนี่คือข้อ2ข้อนี้สำคัญมากๆนะเพราะว่าเป็นการเปิดช่องทางการรับเงินเพราะถ้าเกิดว่าคุณคล้ายๆกับเปิดประตูบ้านเนี่ย สมมติว่าเงินรัฐเข้ามาแล้วนะครับอยู่หน้าบ้านคุณแล้วเคาะประตูให้คุณ แล้วการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยคือการเปิดประตูบ้านเพื่อรับเงินเข้ามาคุณไม่ได้เปิดประตูบ้านเพื่อให้รัฐสามารถโอนเงินให้คุณได้มันก็จะไม่เข้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำคัญมากๆเพื่อเปิดประตูบ้านรับเงิน นี่ข้อ2ข้อที่3ครับเป็นกลุ่มคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไป ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองดังต้นคลิปเลยที่อธิบายกลุ่มที่จะรับเงินตรงนี้จะต้อง60ปีขึ้นไปเท่านั้นครับหากไม่ใช่กลุ่มผู้สูงอายุจะไม่ได้รับเงิน900ตรงนี้นะอันนี้ต้องชัดเจนให้เข้าใจกันแบบนี้ครับ ดังนั้นนี่คือข้อที่3เป็นกลุ่มคนที่มีอายุ60ปีขึ้นไปเท่านั้นที่จะได้ แล้วก็ข้อที่4ครับข้อนี้สำคัญ ต้องไม่เคยได้เงิน900มาก่อน ถ้าเกิดว่าคุณได้เงิน900มาก่อนแล้วนะครับในการเข้าบัญชีธนาคารที่บุคคลเพย์ประชาชนเนี่ย คือ900นี้เนี่ยมันไม่ได้900ตุบเดียวเหมือนอย่างครั้งนี้อันนี้เป็นรอบเก็บตกเขาเลยรวบ3รอบมาเป็น900 3รอบคืออะไร รอบแรกครับคือการโอนเงิน300ในวันที่11 12 13มีนาคม2567รอบ2คือการโอนเงิน300ในวันที่11 12 13มิถุนายน2567และรอบ3คือการโอนเงิน300ในวันที่11 12 13กันยายน2567วันใดวันหนึ่งนะครับที่พูดมาเนี่ยวันใดวันหนึ่งหมดเลย11 12 13มีนาวันใดวันหนึ่ง11 12 13มิถุนาวันใดวันหนึ่ง11 12 13กันยาวันใดวันหนึ่ง300เมื่อ300เนี่ยมันมี3รอบใช่ไหมถ้าเกิดว่า3รอบนี้คุณไม่ได้หมดเลย นั่นแหละครับ ก็จะรวมถ้าเป็น เท่ากับ900บวกกันนะครับ คือเอา300มาบวกกัน3ครั้งนี่ตรงนี้3คูณ3ก็คือ900บาท ตัวเลข900ก็มาจากตรงนี้ โอเค ก็ถ้าว่าคุณไม่เคยได้รับเงิน300มาก่อนตรงแต่ละเดือนตรงนี้เนี่ยไม่เคยได้รับมา3ครั้งเลยก็เท่ากับคุณจะได้900แน่นอนนะครับ นี่ก็คือ4ข้อที่คุณต้องผ่านให้ครบแต่อย่าลืมครับการได้เงินมากได้เงินน้อยย้อนไปที่คุณเกิดก่อนวันที่ที่ผมได้บอกหรือเปล่าตรงนี้นะ นี่ เรื่องนี้สำคัญเหมือนกัน นี่ครับ คุณต้องเป็นผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่1กันยายน2567ด้วย นะครับ โอเค โอเคตรงนี้ ก็คือ4ข้อนี้คุณครบแล้วก็เกิดก่อน1กันยายน2507เพียงเท่านี้ครับครบทุกข้อข้อที่1มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ข้อที่2ได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชน13หลักทันภายในวันที่3พฤศจิกายน67ข้อที่3ครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มี60ปีขึ้นไปก็ตามวันที่ ก็คือ เกิดก่อนผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่1กันยายน2507ครับนี่คือข้อ3ถ้าข้อ3ผ่านครับก็ไปข้อ4คือไม่เคยได้เงิน900มาก่อนโดย303รอบตามที่ผมได้อธิบายไปถ้าเป็นตามนี้ผ่านครบครับคุณได้เงิน900ถ้าฟังคลิปนี้แล้วมันเลยวันที่ให้เงินไปแล้วนะครับคุณสามารถไปเช็คย้อนได้นะโดยไปที่ธนาคารนะครับที่คุณได้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยแล้วไปปรับบุ๊กดู หรือถ้ามีแอปธนาคารก็เปิดแอปธนาคารดูครับ คุณอาจจะเงิน 900 เข้ามาในแอปธนาคารแล้วโอ้900 มาที่ไหนมันมาจากที่นี่ครับที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือเงินโครงการนี้ซึ่งเป็นเรื่องจริงดังนั้นเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่า คุณมีญาติมีคนในครอบครัวมีคนละแวกใกล้เคียงเนี่ยหรือมีไลน์กลุ่มหรืออะไรเงี้ยก็ส่งคลิปนี้ไปในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับเพื่อให้เขารู้ว่ามีโอกาสได้เงิน900นะหรือเขาได้900แล้วแล้วไม่รู้ตัวก็ให้ไปเช็คบัญชีธนาคารดูนะครับที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนไว้ ท่านนั้นเอง อาจจะได้เงิน900เข้ามาเพราะว่ามีคนได้เพราะว่ามี4ข้อนี้ครบที่ผมได้เล่าให้ฟังแล้วจริงๆนะครับเพราะว่ามีคนได้แล้วจริงๆใครที่ได้แล้วเนี่ยพิมพ์มาบอกเพื่อนๆหน่อยว่าคุณได้เงิน900แล้วเพื่อนๆจะได้มีความมั่นใจกันครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ตามรับชม